สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะก็มีเหตุว่ากินเห็ดพิษนะคะ บ่ฮู้ว่ากินเห็ดพิษแบบใดนะคะ เมาวินบ้านหมุนนะคะ ก็เลยต้องไปเก็บใบลางจืดมานะคะ ได้มาแล้วก็มาล้าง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 นะคะ หยำหยำหยำ ล้างเศษฝุ่นเศษฝอยออกนะคะ เก็บมาในสวนนะคะ จากนั้นเราก็เอามาทำการปั่นนะคะ ใส่เครื่องปั่น กินเห็ดแล้วมันเกิดอาการเมานะคะ ลางจืดนะคะ ใบลางจืดนี่ซ่อยให้ล้างสารพิษในร่างกายได้นะคะ ก็เลยต้องจัดการนะคะ เอามาปั่นนะคะ ต้มเห็ดฟางซุปมื้อเช้าเป็นจั่งใด เป็นวิน กินแล้วเป็นคือวินวินเห็ดนี่ล่ะ ทั้งอยากฮาก ทั้งเวียนหัว ปั่นให้มันละเอียดเลยนะคะ จากนั้นแล้วก็เอาไปทำการกรอง เอาแต่น้ำนะคะ เอากากทิ้งไป คั้นๆ ออกนะคะ เอาน้ำ เอาเฉพาะน้ำนะคะ พอเราได้น้ำแล้วเราก็เอาไปตั้งไฟนะคะ เปิดไฟ แล้วเราก็ต้มประมาณสัก 5 นาทีนะคะ ต้มรางจืดเสร็จแล้วตักเอาอันเศษฟองออกนะคะ เศษที่เป็นฟองขาวๆ นะคะ ตักทิ้ง ตักทิ้งให้หมดเลยนะคะ ที่เป็นเศษฟองขาวๆ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ พอเริ่มเดือดแล้ว เราก็เอามาเทใส่แก้วนะคะ แล้วก็ไปพักไว้ให้เย็น จากนั้นก็เอามากินนะคะ มันก็สิซ่อยล้างสารพิษที่เฮากำลังเมากำลังวินเนี่ย มันก็สิซ่อยได้นะคะ เวลาหมาถืกยาเบื่อก็เอาอันรางจืดต้มให้มันกินนะคะ มันก็หาย ซดค่ะพี่น้อง มันสิได้เซาวิน อาการวิงเวียนก็จะได้หายไป ก็จะได้กลับมาเป็นปกตินะคะ ซดน้ำรางจืดไปเลยจ้า